ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเป็นโกบิวครับ วันนี้เรามาตรวจงานกันที่ Phyll Phahol 34 นะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปตรวจงานกันนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงห้องลูกค้ากันแล้วนะครับ บรรยากาศในห้องลูกค้าครับก็มีห้องครัวนะครับ ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับ ใต้ ซิงค์นะครับ ผมก็ตรวจสอบดูก่อนนะครับ ก่อนเริ่มดำเนินการตรวจนะครับ ตอนนี้อธิบาย defect ให้กับทางผู้ควบคุมงานนะครับ เพื่อจะทำการแก้ไขให้กับทางลูกค้านะครับผม ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการเคาะกระเบื้องดูว่าได้ปูเต็มหรือเปล่านะครับ จะเคาะ 5 จุดนะครับโดยปกตินะครับ อันนี้ บ่งบอกถึงการร่อนนะครับ ดูเสียงนะครับ นะครับ อันนี้กระเดิดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาดีเฟกนะครับ อันนี้มันดู ใต้ซิงค์นะครับ ว่ามีการรั่วหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบก่อนนะฮะ อันนี้เป็น น้ำรั่วนะครับ จาก ซิงค์นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราตรวจคอนโดกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะขังน้ำนะครับ ในส่วนของส่วนเปียกของห้องน้ำ นะครับ ดูการ เดินน้ำของน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะขังให้ล้นมาถึงส่วนแห้งเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าเดนเนจมันทำงานเปล่านะครับ บริเวณนี้นะครับ